ดวงของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนมิถุนายนนี้ ในเรื่องของการงาน การงานของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงนี้ถือได้ว่าสิ่งที่คุณได้ดำเนินการที่ผ่านมาคุณกำลังมุ่งมั่นและฝ่าฟันให้สู่เป้าหมายได้อย่างสำเร็จ ซึ่งก็ถือได้ว่าช่วงนี้คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของงานได้อย่างคาดไม่ถึง ผลตอบแทนชื่อเสียงและผลงานของคุณก็จะเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของคนรอบข้างผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาหรือแม้กระทั่งคู่ partner ในเรื่องของการทำงานของคุณได้เป็นอย่างดี ชาวลัคนาราศีมีนช่วงนี้หากมีใครมีวางแผนในโครงการต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของงานขอให้คุณรีบดำเนินการและลงมือทำคุณจะประสบความสำเร็จและได้รับผลตอบแทนเกี่ยวกับความสำเร็จของงานได้อย่างดีอย่างคาดไม่ถึงเลยทีเดียว บางคนอาจจะค่อนข้างที่จะวางแผนอะไรไว้เรียบร้อยแล้วแต่อาจจะขาดความจริงจังเอาใจใส่มากพอสมควรเพียงแค่ชาวลัคนาราศีมีน ตัดความหละหลวมหรือการไม่เอาจริงเอาจังงานของคุณช่วงนี้จะประสบความสำเร็จได้อย่างคาดไม่ถึงจะนำพาซึ่งความมั่นคงในหน้าที่การงานและเงินทองอย่างที่คุณปรารถนาเลยทีเดียวรวมถึงชื่อเสียงความเจริญก้าวหน้าในการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งก็จะไม่มีปัญหาสำหรับคุณหากใครก็แล้วแต่ที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางหรือพบปะผู้คนต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาคุณก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างดีอย่างคาดไม่ถึงเลยทีเดียว ทางด้านการเงินการเงินของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนมิถุนายนนี้ต้องถือได้ว่าชาวลัคนาราศีมีนนี้จะมีเงินมีทองเอามาให้ใช้อยู่มากมายจากอดีตที่ผ่านมาและปัจจุบันที่อาจจะมีรายรับเงินหมุนเวียนเข้ามาค่อนข้างมากแต่คุณก็จะมีรายจ่ายเกี่ยวกับความสุขส่วนตัวของคุณไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินเครื่องแต่งกายคุณค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับตัวเองมากพอสมควรคุณอาจจะเสียเงินเสียทองไปกับเรื่องนี้ค่อนข้างมากรวมทั้งอยากให้คุณระมัดระวังในเรื่องของปัญหาต่างๆที่ไม่ได้มาจากตัวเองปัญหารอบด้านหรือค่าใช้จ่ายต่างๆก็จะถาโถมเข้ามาให้กับคุณค่อนข้างมาก แต่ก็ยังถือว่าคุณก็ยังโชคดีที่คุณยังมีการเงินที่ไหลเวียนที่ดีหรือมีการเงินที่เข้ามาทำให้คุณไม่ค่อยตึงเครียด กับเรื่องการเงินมากนักแต่อาจจะเสียอารมณ์ในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยที่ไม่ใช่เรื่องของตนเองมากไปสักหน่อยก็ยังถือได้ว่าในช่วงนี้ของชาวลัคนาราศีมีนในเรื่องของการเงิน หากคุณตัดใจไม่ฟุ้งเฟ้อวางแผนดีๆเกี่ยวเรื่องการเงินเก็บหอมรอมริบการเงินของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนมิถุนายนนี้ก็จะไม่มีปัญหาที่จะทำมาให้คุณปวดหัวได้เลย ทางด้านความรัก ความรักของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนมิถุนายนนี้สำหรับคนโสด คนโสดช่วงนี้คุณอาจจะยังไม่เป็นที่พึงพออกพอใจของคนที่เข้ามา อาจจะมีคนเข้ามาหาคุณมากหน้าหลายตา หรือมีคนจับจ้องคุณอยู่ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ ดึงดูดคนรอบข้างพอสมควร แต่คุณก็ยังไม่เป็นที่พออกพอใจ หรือคนที่เข้ามายังไม่เป็นที่ถูกใจคุณมากนัก บางคนอาจจะโฟกัสในเรื่องของการทำงานมากกว่า ที่จะหาคู่ในคู่นี้ เพราะเข้ามาก็ไม่เป็นที่ถูกใจ สู้เอาเวลาไปทำมาหากินดีกว่า เลยทำให้คุณไม่ได้ให้ความสนใจหรือโฟกัสเกี่ยวกับคนที่เข้ามามากนัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว คนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้ ชาวลัคนาราศีมีน อาจจะต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ต้องแบกรับภาระคนในครอบครัวพอสมควร อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับคนในครอบครัวหรือคนรอบข้างบุตรบริวารที่จะสร้างภาระให้กับคุณ ทำให้คนที่มีคู่ในช่วงนี้ของชาวลัคนาราศีมีน อาจจะหงุดหงิดอยู่บ้าง พูดจาก็อาจจะไม่ค่อยลงรอยกัน ทำให้รู้สึกว่าต่างคนต้องต่างดิ้นรนที่จะทำมาหากิน และแก้ไขปัญหาในด้านต่างๆ เลยทำให้ความหวานระหว่างคุณกับคู่ของคุณของชาวลัคนาราศีมีนนั้นหายไป เพราะว่าคุณมองว่าคุณควรจะสร้างความมั่นคงให้ได้ก่อน ความหวานแหววอาจจะผ่านมาแล้วในช่วงหนึ่ง ช่วงนี้อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของการช่วยกันทำมาหากิน หรือในการสร้างหลักฐานบ้านช่องให้กับคุณและคนในครอบครัวของคุณ หากคุณรู้อย่างนี้แล้ว คุณควรจะพูดคุยกันอย่างมีสติและอย่างมีเหตุผล ก็จะทำให้เรื่องเล็กๆน้อยๆที่คุณขวางหูขวางตาทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ของคุณ ลดน้อยถอยลงไป หากใครที่ไม่มีเวลาให้กัน ก็อาจจะเริ่มใส่ใจโทรหากันสักนิด หรือพยายามคุยกันให้บ่อยๆ ก็จะถือว่าเป็นการแก้ทำให้คุณได้รู้สึกว่าเหมือนไม่ห่างกันและยังเป็นห่วงเป็นใยกัน ทำให้คุณและคู่ของคุณยังครองรักได้อย่างมั่นคง และมีโอกาสดีๆ ที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงนี้อย่างแน่นอน